สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้เรามาอัพพลังงานกันดีกว่านะคะว่า พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในสถานการณ์ช่วงเวลานี้เนาะ เรียกว่าให้ไพ่บอกแม่หมอแล้วกันนะคะ ว่าพลังงานของ ทุกท่านที่เข้ามาเนี่ย จะ ไปในทิศทางไหนอ่ะ เรามาใช้ไพ่เทพกรีกนะคะ เช็คพลังงานของพวกคุณกันดู โอ้ เมดูซ่า ในช่วงเวลานี้ก็ ให้ระมัดระวัง อารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวนอยู่นะคะ เข้าใจแหละว่า อืม หลายๆอย่างนะคะ ทั้ง ทั้งสภาพแวดล้อมที่พวกเราต้องเผชิญกันด้วยอะเนาะ ทั้งอะไรต่างๆที่ ที่อยู่แวดล้อมเราอะนะคะ ทำให้เราอารมณ์แปรปรวนได้ด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนจากภายในอะนะคะ ค่อนข้างชัดว่าเราต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ กายแล้วเราต้องดูแลเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะคะ อืม ด้วยความเป็นห่วงนะคะ บางทีเวลาเรามี เรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องกังวลอะไรต่างๆนานานะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เราพอจะเรียกว่าประคับประคองจิตใจเราไปได้บ้างก็คือการอยู่นิ่งๆและลองหยุดคิดสักพักนะคะ เห็นไหม อีออส เป็นพลังงานของการที่ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะในชีวิตมันจะมีแสงสว่างเล็กๆหรือแม้กระทั่งมันจะมีวันใหม่วันพรุ่งนี้ คือยังไงมันก็ผ่านไปอยู่ดีอะนะคะ ถ้าเป็นนัยยะของไพ่ที่อยากจะบอกทุกคนณเวลาเนี้ย ปัญหามันอาจจะยังไม่ถูกแก้นะคะ หลายคนเผชิญกับสิ่งที่รู้สึกว่าเราหลุด ออกจากมันไม่ได้เลย ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีนะคะ ถ้าเรายังแก้ไม่ได้ เราก็แค่ ก็แค่ทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเต็มที่แล้ว เราก็ทำได้ แค่นี้ปัญหามันก็ยังไม่ถูกแก้ เราต้องหยุดก่อนค่ะ อยู่นิ่งๆเลยนะคะ บางที แกล้งลืม อะไรไปก่อนก็ได้นะคะ แม่หมอ รู้สึกว่า คนที่เข้ามาดูวันนี้มีความกังวลใจบางอย่างนะคะที่ยังที่ยังแก้ไม่ตกนั่นแหละอยากได้ แสงสว่างในชีวิตน่ะนะคะอยากได้หนทางอยากได้เข็มทิศอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็เป็นทุกคนนะคะ ในช่วงเวลาสถานการณ์ที่มันยากลำบากเนี่ยเราจะเจอเราจะเจอกันมาแบบหลากหลายรูปแบบนะแต่ละคนก็แต่ละรูปแบบนะคะ ยังไงซะก็ต้องเจอ ชีวิตเราไม่มีทางที่จะ ราบรื่นโดยที่ไม่เจอปัญหานะคะ อ่ะมาดูกันต่อสิไพ่อยากบอกอะไร อืม หกดาบ เอสวาน แม่หมอว่าไม่ใช่ไพ่อยากบอกแล้วนะคะเหมือนพวกคุณเองอยากบอกแม่หมอมากกว่าใช่ไหมคะ คือเป็นพลังงานแบบ อยากไปไกลๆอยาก อยากออกไปไกลๆนะจุด นี้อะนะคะ อยากหลีกลี่หนีผู้คน เบื่อ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ไม่อยากอยู่ ในสิ่งแวดล้อมที่เจอเจอในทุกเมื่อเชื่อวันนะอยากไปเริ่มต้นใหม่อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากไปเจอผู้คนใหม่ๆอยากได้โอกาสใหม่ๆนะคะในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้ มันเหมือนเป็นความเบื่อหน่ายนะคะมันเบื่อหน่ายแบบ คือเบื่อจนเหมือนข้างในเรามัน แม่หมอกำลังนึกถึงคำหนึ่งที่เขาบอกว่า ตายจากภายในอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนเรารู้สึกแบบ ชินชา เฉยชา แต่มันไม่ใช่เป็น เป็นการปล่อยวางนะมันไม่ใช่แบบวางอุเบกขา มองโลกอย่างเข้าใจอะมันเหมือนคนตายด้าน เหมือนคนด้านชาที่ไม่ได้มีความสุขอะอ่า คือพลังงานของการวางอุเบกขาเนี่ย มันคือเหมือนเราสุขสงบคือความสงบนั่นแหละคือความสุขนะคะ ไร้ซึ่งความกังวลนี่คือการวางอุเบกขาการมองโลกการปล่อยวาง คือมองทุกอย่างอย่างเข้าใจอย่างเป็นธรรมะธรรมชาตินะคะแต่พลังงานของคุณมันไม่เชิงอย่างนั้นนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ มันชินชา คือมันไม่มีความสุขจนจนชินนะ ประมาณเนี้ย แล้วก็เหมือนแบบ อ่า สามดาบอะนะคะ พร้อมตัด พร้อมไฟ พร้อมฟาด ในบางสถานการณ์แบบรุนแรงด้วยซ้ำไป เหมือนแบบพร้อมตัดมากๆอะนะคะ ไม่มีแบบ ไม่มีการให้โอกาสอีกต่อไปแล้วนะคะ อยู่ในช่วงวิถีที่โหดร้ายนะคะ โหดร้ายนะแม่หมอว่า คือเข้าใจนะว่าอาจจะเจออะไรมาเยอะเนาะ อืม อยากหลีกลี้หนีผู้คนนะ อยากไปเจอความรักที่ดีๆ The Lover ข้อดี ข้อดีของไพ่ใบนี้ ก็ทำให้แม่หมอเห็นว่าพวกคุณน่ะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีความรัก แล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้กับผู้คนอยู่นะคะ ไม่ ไม่ได้แบบตายด้านสักขนาดนั้นนะ กับบางคนนะคะ ความรู้สึกตายด้านน่ะ มันจะเกิดกับบางคนมากกว่า บางคนบางสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย มันเจอบ่อยๆซ้ำๆมันเหนื่อยมากอะ ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียง ไม่อยากจะแบบสู้รบปรบมืออะไรอย่างเงี้ย ทำได้อย่างเดียวคือตัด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 นะ <laughs> เออ อืม อยากไปไกลๆอะเนาะ อยากไปเจอโลกใบใหม่ คนใหม่ๆ สถานการณ์ชีวิตใหม่ๆที่มันดี เนี่ย เดทนะ อยากตายแล้วเกิดใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เซเว่นดาบ อืม แต่เชื่อเถิดนะคะว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความอดทนมาก คุณเก่งมากๆนะ ที่ที่ไพ่ออกมาบอกแม่หมอ แม้บางสถานการณ์คุณอยากจะฟาดขนาดไหนก็ตามอะ แต่คุณก็เลือกที่จะเก็บอารมณ์ เลือกที่จะอดทนนะคะ เลือกที่จะสู้ในรูปแบบของตัวเองที่มันแบบไม่ ไม่แย่ ไม่แย่กับใคร ไม่แย่จนเกินไปนะ ไม่ทำให้สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แย่ไปกว่าเดิม คุณก็มีแบบ เออ มีวิธีจัดการในรูปแบบของคุณ อดทนในแบบของคุณนั่นเองอะนะคะ อืม เป็นคนคิดไกลอะ วางแผนไว้ในหัวหมดแล้วอะนะคะ สะสม <laughs> สะสมกำลังทรัพย์กำลังใจและเหมือนสร้างฐานอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณจะไปนั่นหมายความว่าคุณพร้อมจริงๆ นั่นแหละ เป็นทรงนี้ อืม ตั้งใจอะนะคะ ตั้งใจแล้วแหละ ว่าจะ อืม ว่าจะทำทุกอย่างนะเวลานี้ให้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คือบางทีตัวคุณคุณก็แกล้งมีความสุขด้วยในบางครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเออเฉยชาด้านชาหรือว่าตายด้านไปเลย ถึงแม้ว่า ภายในจะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่า เออชีวิตมันต้องเดินอะนะคะ มันต้องสู้ มันต้องไปข้างหน้า ไหนๆเราก็หนีมันไม่พ้นนะ เราก็ลองอยู่กับมันให้แบบ ให้ดี ให้มีความสุข คุณเองคุณก็ทำได้ แล้วก็ทำเป็นนะนะคะ อืม แต่ในหัวนี่คือวางแผนไว้แล้วใช่ไหมว่า เนี่ยจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะไปให้พ้นจากสถานการณ์ ที่อยู่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ โอ้ เป็นสิบนาทีที่แม่หมอ ทำความรู้จักพวกคุณนะคะ ผ่านไพ่ว่ากำลังคิดกำลังเป็นอะไรกันอยู่นะคะ อ่ะ เรามาดูในเรื่องความรักกันดีกว่า ไหน ลืมบอกนะคะ ลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าใครแบบฟังมา สิบนาทีแรกอาจจะคิดว่า อู้แม่ แม่หมอพูดนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะให้แบบ สคริปต์นะคะ โดดข้ามมาเลย ที่นาที นี้นะคะ อ่ะ มาดูในแง่ความรักกันดีกว่า ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง เมดูซ่าไพ่ใบเดิมนะคะ ออกมานั่นแสดงว่ามีความว้าวุ่น มีความว้าวุ่น มีความกังวลอยู่ในใจอยู่เหมือนกันน่ะนะคะ มันเหมือนกับว่ามีความน้อยใจ มีความคิดเล็กคิดน้อยในความสัมพันธ์ ในบางอย่างบางเรื่อง มีแบบคิดไปเองด้วยนะคะ คิดมากเกินความเป็นจริง คือความเป็นจริงอาจจะอยู่ประมาณแปด แต่เราต่อยอดเชื่อมโยงไปเก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เรียกว่าต่อยอด ต่อยอดเรื่องราวจาก จากสิ่งที่ รู้มาจากจินตนาการในหัวนะคะ มีความหวั่นไหวลึกๆในใจบางอย่างในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ อ่า ยังไงต่อ ก็ดีนะคะ ถ้าในช่วงเวลานี้มีการอธิษฐานขอพร หรือแม้กระทั่งแบบ เขาเรียกว่า manifest ใช่ไหมคะ ความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย ทำไปเลยค่ะ นะคะ คือทำไปเลย ถ้าอยากจะได้ ใครสักคนที่ตรงตามสเปค ตรงตามความต้องการของเราจริงๆอะ จดจ่อนะคะ การจดจ่อเนี่ยมันก็เหมือนการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะ การทำสมาธิเนี่ยมันทำให้พลังจิตเรามีแบบ คือพลังงานนั่นเองนะคะ พอพลังจิตเราเข้มแข็งอะ สิ่งไหนที่เราต้องการนะ มันมักจะได้ผลนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเพ่ง เหมือนเราปักหมุดหมายอะค่ะว่าเราอยากได้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปด้วยวิธีไหนอะ แต่หมุดเรามันชัดน่ะ ยังไงก็ถึง นะคะ จริง ถ้าอยากได้คนแบบไหนอะ manifest นะคะ เขียน เขียนจด แล้วก็สั่งนะคะ สั่งตัวเอง บอกตัวเอง จริงๆสั่งได้นะคะ บอกตัวเองอะ เหมือนตัวเราเองคุยกับตัวเองนะคะ แม่หมอก็ไม่รู้จะเชื่อมไปยังไงนะ คือบางทีเรื่องจิตเนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอยู่ทีเดียวเนาะ มาถูกทางแล้ว มาถูกทางแล้วแหละ <laughs> การไปขอพรเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการ manifest นะ บอกไว้เลย เพราะว่าการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเราเชื่อนะคะว่าจะมีอะไรบางอย่าง จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คอยช่วยเราอยู่ นะคะ นะ มาเรามาดูสิ แท้จริงแล้วเป็นเช่นไร พลังงานของคุณนี้เป็น Queen of Pentacles แล้วก็ Strength โอ้ ไพ่ซ้ำ มีความพยายามอยู่เหมือนกันนะคะ คุณมีความตั้งใจดี มีความพยายาม มีความอดทนมากๆนะคะ ที่จะทำทุกอย่างให้มันจบ ภายใต้ภายใต้มาดที่นิ่งๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณน่าจะไปแอบส่องเขาอยู่บ้างใช่ไหมคะ ไม่บ้างแหละ ก็คือส่องแหละ ส่องส่องเยอะนะคะ มันเป็นพลังงานของการต่อสู้ กับความต้องการของตัวเองอย่างหนักหน่วง มากทีเดียวนะคะ มัน ทำไมถึงบอกว่าต่อสู้ความต้องการของตัวเอง ไม่ได้มีชาริออตหรืออะไรที่มันออกมา อย่างนั้นน่ะนะคะ ปกติ ชาริออตเนี่ยมันจะเป็นไพ่การเดินทาง หรือการต่อสู้การบุกพุ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่างชาติต่างศาสนา แต่สำหรับแม่หมอ แม่หมอมองว่าไพ่ชาริออตเนี่ยเป็นไพ่ของการที่ ม้าขาวม้าดำอะนะคะ กำลังแบบ ไปในทิศทางเดียวกัน ในขณะที่ในหัวนี่ก็คือมีเรื่องแย้งอะมันมีบางอย่างที่แบบตรงขั้วตรงข้ามกัน เพราะมันมี Tower มาอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่า ในหัวของคุณนี่คุณอยากจะถล่มทลาย อยากจะพังอะไรสักอย่างนะคะ แต่มันตามด้วย strength มันคือความอดทนอดกลั้นนะ ไม่ให้สิ่งนั้นมันเกิดอยู่ มันขนาบด้วย Queen of Pentacles ด้วย ความนิ่งอะนะคะ พยายามนิ่ง ภายใต้สถานการณ์ ภายในใจที่มันร้อนเป็นไฟเนี่ย ต้องถูกควบคุม ขนาบค้างด้วยความอดทนอย่างยิ่งนะคะ ในขณะเดียวกันก็อยากจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อารมณ์อยากรู้เขารู้เราอะ เออ ไม่ใช่เราคนเดียวใช่ไหมที่ต้องแบบมาเจอชะตากรรมอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่เราคนเดียวใช่ไหมที่ต้องเจ็บต้องรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณมันจะเป็นอย่างนั้นนะนะคะ อารมณ์แบบ เชื่อมโยงกับเขาอะ อยากเชื่อมโยงกับเขาอะ ฉันรู้สึกแบบนี้ก็อยากจะให้เขารู้สึกในแบบเดียวกันนะคะ เวลารักเขาก็ควรจะต้องรักฉันแบบที่ฉันรักเขา เวลา เวลาเศร้า เวลาคิดถึงอะ มันก็ต้องเป็นในแบบเดียวกันสินะคะ เป็นนะคะ คุณไม่ต้องห่วง เขาก็เป็น มันเชื่อมโยงกันจริงๆนั่นแหละ อย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ แปดถ้วย พลังงานเขาอะนะคะ แปดถ้วยมีการเดินหันหลังให้กันและกันจริงๆนั่นแหละนะคะ แต่การเดินหันหลังการเดินจากไปเนี่ยมันยังคงมีความรู้สึกที่พกพา ไปตลอดนะคะ ไม่ได้แบบไปแบบ ไม่มีเยื่อใยนะมันเป็นการหันหลังแบบมีเยื่อใยจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันมีสิ่งที่ต้องทำมีหน้าที่บางอย่างนะคะอาจจะเรื่องของการงานการเงินนะคะคนคนนี้ ความมั่นคง อะไรบางอย่างในชีวิตที่เขาต้องทำนั่นเองนะคะ เพราะในขณะนี้ ความมั่นคงที่ว่านั้นนะ มันยังอยู่ในจุดที่ ที่ยังไม่สามารถรับผิดชอบใครได้นะคะ เรียกว่า อนาคตอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นเขาก็คงต้องแบบเหมือนไปเพื่อเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ เป็นคนมองการไกล มองการไกลที่ว่าคือคิดถึงอนาคตเบื้องหน้ามากกว่าความสุขชั่วครั้งชั่วคราว นั่นเองเนาะ ก็มีความพยายามนะคนคนนั้นพลังงานของเขา อ่ะ แล้วมันเชื่อมโยงกับคุณได้อย่างไรเขาคิดยังไงกับคุณนะคะมาดูกัน หกเหรียญ หนึ่งไม้ เมจิเชียน แปดไม้ แล้วก็ หกไม้ โอ้ มีทั้งหก เหรียญ ทั้งหกไม้ โอ้ พลังงานของเขานี่ ดูเข้มข้นในการต่อสู้นะคะถามไว้เชื่อมโยงยังไงถึงคุณเห็นไหมคะ เหมือนแบบมุ่งมั่นอะ มุ่งมั่นว่า อะ <laughs> มุ่งมั่นว่า แม่หมอคำขอโทษที่ คือมุ่งมั่นว่าฉันจะต้องชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก่อนที่จะชนะใช่ไหม เขาว่าจะต้องแบบ ชนะในเรื่องของแบบ คือคนเรามันต้องเข้มแข็ง มันต้องพร้อม มันต้องแบบ มันต้องมั่นใจจริงๆอะนะคะ ว่าเรามีพละกำลังมากพอที่จะปกป้องคุ้มครอง ใครสักคนอะนะคะ ให้เขาปลอดภัย จากสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว เอาง่ายๆ ก็คืออยากเป็นผู้นำ อยากเข้มแข็งนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้น แบบอย่างมีศักยภาพอะนะคะ แล้วมันตามด้วย Magician นั่นหมายความว่าคนคนนี้ฮึกเหิมมากอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ เขาอยากจะทำดีที่สุดนั่นเอง Magician อะ ทำทุกวิถีทางให้มันแบบ สมบูรณ์แบบในแบบที่เขาต้องการนะ คนคนนี้ ตั้งใจ ที่อยากจะเอาชนะนะ เนี่ย อยากจะเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรค ด้วยตัวของตัวเองอะนะคะ อยากสู้ เออ อยากสู้ อยากเป็นผู้นำ อยากลุยอะนะคะ แปดไม้นี่มีหลายๆครั้งนะคะ ที่เขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขากำลังทำนี่มันคืออะไรนะคะ มันหลายอย่างมากๆนะคะ The Magician เนี่ย นู่นนี่นั่น หลายอย่างที่ว่าเนี่ย เหมือนเป็นมนุษย์ที่ต้องจัดการ ทุกสิ่งอะนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่เขาหมด เพราะฉะนั้นนะ กว่าที่เขาจะไปสู่ชัยชนะได้อะ มันหลายอย่างจริงๆอะนะคะ ดูไพ่ออกมาแต่ละใบทั่ว โอ้ <laughs> เห็นไหมคะ มันคือกว่าเขาจะชนะนะคะ เขารู้นะคะ เขารู้ว่าว่ามันยากนะคะ มันก็เลยเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมา สถานการณ์แบบไหนมาดูกัน สถานการณ์เก้าดาบ เหมือนเขาไม่ทำอะไร นะคะ เหมือนเขาเฉยๆ เหมือนคนที่แบบไม่ไม่แก้ปัญหาอะไรในสายตาคุณนะคะ ที่มองเขาอะ เขารู้นะคะ เขารู้ว่าคุณมองเขาแบบนี้ เนี่ย เหมือนคนไม่ทำอะไร เหมือนก้าวดาบอะนะคะ หมกมุ่นอยู่แต่กับความคิดอยู่กับปัญหาของตัวเอง ก็เลยกลายมาเป็นสีถ้วย ไม่สนใจนะ เมินเฉย ไม่แสดงอาการใดๆให้รับรู้ทั้งนั้น สองดาบ บล็อกนะคะ ไม่เขาบล็อกคุณคุณก็บล็อกเขาอะนะคะ อยู่ดีๆก็ขาดการติดต่อสื่อสารเฉยนะคะ อยู่ดีก็ไม่คุย อยู่ดีๆก็ทำเงียบ ทำหายนะคะ ตามด้วยแฮงแมน เหมือนตายจากกันไปแล้วนะคะ มีปัญหาอะไรนักหนา ทำไมถึงไม่หือไม่อือไม่แสดงไม่บอก ไม่อะไรเลยนะคะ ทำไมเลือกที่จะหายไปเฉยๆเหมือนตายจากกันน่ะนะคะ เนี่ย ไม่ตายก็เหมือนตายนะคะ <laughs> ห้าใบเนี้ย เขาเขารู้นะคะว่าคุณมองเขาแบบเนี้ย อารมณ์เหมือน เหมือนสิ่งที่ เขาทำอยู่เนี่ย เหมือนตายไปแล้วอ่ะนะคะ เหมือนหาย เหมือนตายจาก ไม่พูด ไม่จา ไม่สื่อสารใดๆทั้งสิ้น ทำเพิกเฉย ทำเงียบ อยู่แต่กับตัวเองอ่ะนะคะ จริงๆ เนี่ย เนี่ย เขารู้ว่าคุณคิดกับเขาแบบนี้ นะคะ เนี่ย ไม่ต้องอ่านไพ่ออก แค่ดูภาพนี้ก็รู้เลยนะคะ เขาชัดชัด อ่ะ แล้วยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ มาดูสิ แม่หมอจะไม่ถามนะคะ ว่าเขาจะ take action อะไรอะ แค่ห้าใบเนี่ย ก็ไม่ take แล้วนะคะ มันก็เป็นอย่างที่คุณคิดนั่นแหละนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้หรอก คนคนนี้ เรามาดูความรู้สึกกันดีกว่า Judgment ก็ชัดเจนนะคะ เขารู้ละว่าตอนนี้เขาเสียใจเสียดายนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น The Chariot เห็นไหม พอ Chariot มาก เขาทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ความรู้สึกเขานะ เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆ แต่ความรู้สึกเขาอะ เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากมาหาแบบ มาได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากทำ อยากทำตามแต่ใจของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ เขารักคุณ จบ อืม จริง ตั้งแต่ Judgment ละ นะคะ Judgment Chariot The Fool ตามด้วยสองถ้วย รักแหละนะคะ ห้าถ้วยอะคือความเสียใจเสียดายกับ กับอดีตกับสิ่งที่เคยทำลงไปนะคะ ก็ชัดอะ อันนั้นก็ชัดอยู่ละ Judgment เนี่ยมันก็เหมือนเป็น เป็นไพ่ที่ เหมือนเป็นไพ่ที่แบบ เคลียร์คัตอะนะคะ ชัดเจนทุกอย่างถูกสรุปไว้หมดแล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ สรุปไว้ยังไง สรุปว่าเออเสียใจนะ กับสิ่งที่ทำลงไปเสียดายกับอดีต เงี้ย Chariot อยากมานะ อยากพุ่ง อยากลงสนามอีกครั้งหนึ่ง อยากทำตามใจตัวเองนะคะ The Fool อยากเริ่มศูนย์อะ ไม่ใช่นับหนึ่งใหม่นะคะ อยากล้างบาง ล้างบางทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่เลย เริ่มจากความรัก ที่มีแค่เราสองคนอะเริ่มจากความรักที่เป็นความรักจริงๆอะนะคะ ความรู้สึก โอ้ย พอแค่นี้แหละนะคะ แม่หมอไปต่อไม่เป็นละ เนาะ ก็สบายใจนะ พอสองถ้วยออกมาแล้วว่า มันไม่ต้องแบบ จินตนาการอะไรเลยในเรื่องของความรู้สึก เพราะว่าแค่ความความรู้สึกที่ที่เป็นแบบนี้ มันก็บ่งบอกได้แล้วนะคะว่าการกระทำทุกอย่างที่ทำไปมันมีเหตุมีผล อันเนื่องมาจากความรู้สึก อันเนื่องมาจากความต้องการภายในใจบางอย่าง คือถ้าเรา อารมณ์เหมือนรักใครสักคนมากๆ เราก็อยากที่จะดูแลเขาให้ดี อยากจะเป็นหลัก ให้เขาพึ่งพิงได้นะคะ ถ้าตอนนี้ยังเหลวไหลอยู่ เราก็ไม่มีหน้านะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกดีกับเขามากๆ นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ